การมีเพื่อนเป็นสิ่งที่ดี เพราะเพื่อนก็คือบุคคลที่รู้ใจ เพื่อนจะช่วยแบ่งเบาความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ เพื่อนจะช่วยหาทางออก เมื่อเราไม่มีทางออก เพื่อนจะช่วยคิดในเมื่อเราคิดไม่ได้ เพราะเพื่อนเป็นทุกๆอย่างของเพื่อนด้วยกัน ฉะนั้นเพื่อนจึงมีอยู่สองประเภท มีอยู่สองประการ ดังที่เราเคยได้ยินเขาพูดกันมาว่า เพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายาก เพื่อนกินหาง่าย หมายความว่า เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนเล่น เพื่อนสนุกสนานเฮฮา หาง่าย ส่วนเพื่อนประเภทที่สองคือเพื่อนตาย หายาก คำว่าเพื่อนตายหมายความว่า เมื่อเรามีความทุกข์ เมื่อเราประสบปัญหา เมื่อเราล้ม จะมีเพื่อนคนไหน มาช่วยเป็นความคิด มาช่วยเป็นกำลังใจ มาช่วยปลอบใจ มาช่วยพยุงให้เราลุกขึ้น เพื่อนประเภทนี้จึงเป็นเพื่อนที่น่าคบ เรียกว่าเพื่อนตาย เหมือนกับคำกลอนที่เขาเคยพูดกันไว้ว่า อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนมีเกลือนิดหน่อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล ฉะนั้นเพื่อนจึงเป็นทุกอย่างของเพื่อน ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนเฉพาะเวลามีความสุข ขอให้เป็นเพื่อนทั้งเวลามีความสุข ทั้งเวลามีความทุกข์ ช่วยแก้ไข ช่วยแก้ปัญหา ช่วยปรึกษาหารือ ช่วยเป็นกำลังใจ ในเมื่อเราทุกข์ใจ ช่วยหาทางออกในเมื่อเราไม่พบทางออก จึงจะได้ชื่อว่าเป็นเพื่อนตาย